สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเติร์กในช่อง The HYPETECH นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ GoogleHome ผมได้รีวิวตัวรีวิว GoogleHome Hub ไปแล้วนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยมีตัว GoogleHome ที่เป็น GoogleHome รุ่นแรกอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ Google Nest Mini อีก หนึ่ง ตัวก็คือเป็น GoogleHome เวอร์ชันสองนะครับ ทีนี้พอเรามีหลาย ๆ ตัวเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ ทุกคนเคยจินตนาการว่าในในในบ้านเราอ่ะมีลำโพงค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมก็คือแบบผมเนี่ยมีไว้ในห้องนอนหนึ่งที่ แล้วก็ไว้ตรงห้องนั่งเล่นที่หนึ่งแล้วก็ไว้ที่ห้องนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น GoogleHome Hub คราวนี้พอทำให้มันมีทุกๆที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่จะนำมาเสนอกันในคลิปนี้ก็คือการที่ทำให้บ้านเราอ่ะเป็นเหมือนห้างที่แบบว่ามีเพลงเปิดจากมือถือเราไปทั่วทุกห้องที่มี GoogleHome วางไว้ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้เรียกว่าการ Group ตัวลำโพงเข้าด้วยกันนะครับแล้วผมพาไปทำว่าทำยังไง แล้วทำแล้วจะเป็นรูปแบบยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ไปที่แอป GoogleHome นะครับ พอเราเข้ามาในแอป GoogleHome แล้วเนี่ย เราก็จะมีอุปกรณ์มากมายเลยที่เป็นของเรา คราวนี้ผมอยากให้ไปดูที่สิ่งที่เรียกว่า GoogleHome สัญลักษณ์มันจะเป็นประมาณนี้ที่เขียนว่า Living Room มันเนี้ยเนาะ พอเราคือเราก็เข้าไปที่ตั้งค่ารูปฟันเฟือง แล้วก็เข้าไปที่กลุ่มตรงนี้ครับ เราทำการสร้างกลุ่มขึ้นมาใหม่นะครับผม เอาเป็น Hypetech อ่าเราทำการสร้างกลุ่ม Hypetech ขึ้นมาแล้วนะครับพอพอเราสร้างกลุ่ม Hypetech ขึ้นมาในหนึ่งอุปกรณ์เนี่ย มันก็จะมีขึ้นเหมือนเป็น template ผมก็จะเข้าไปที่ตัว Studio ก็คือตัว Google Nest Hub ตัวเราก็ไปที่เสียงเนาะ แล้วก็กลุ่ม เราก็เพิ่มกลุ่ม Hypetech เข้าไปด้วยเห็นว่าผมมีหลายกลุ่มเนี่ยคือไม่มีอะไรนะ คือลองนะครับ คราวนี้เราก็ทำการ cast วิดีโอ เราก็ต้องมีแอปที่ใช้อย่างเช่น Spotify หรือว่าเป็น Tidal Music Apple Music อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะเปิดเพลงได้เลย เราเลือกปุ่ม เราเลือกเพลงเนาะ แล้วเราก็เลือก ปุ่ม
沈むように溶けて
ไปที่ Hypetech นะครับ
ゆくよ。
ก็จะเด้งไปที่อุปกรณ์ทั้งสองอันว่าจะต้องเล่นเพลงนี้พร้อมๆกันนะ พร้อมๆกันด้วยนะ คือทุกคนลองจินตนาการว่ามีเสียงเพลง
沈むように溶けてゆくように。
ความจริงเนี่ยตัว GoogleHome Mini หรือว่า Google ตัว Nest Hub เนี่ยสามารถทำเป็นลำโพงสตูดิโอได้ออกซ้ายขวานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูคลิปหน้าๆต่อไป เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ มาแบบสั้นๆเร็วๆ ก็ลองลองเอาไปใช้กันดูนะ เพราะว่าตัวผมเองอะใช้ในการแบบกระจายเสียงทั่วบ้านนะและยังมีฟังก์ชันอื่นๆของ GoogleHome อีกถ้าเรามีถ้าเรามีตัว GoogleHome อยู่ในบ้านมากกว่าหนึ่งตัว มันสามารถมีลูกเล่นได้มากกว่านี้อีกเยอะเลย ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมเติร์กในช่อง HYPETECH ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ